โอเคครับ ก็พบกับผมอีกครั้งนะครับ จอห์น คอนเนอร์ คลิปนี้ ผมไม่รู้จะพูดยังไงดีนะ ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีหลงเหลืออยู่ ทุกคนครับ ผมมีอะไรมาให้ดู แต่ก่อนจะดู ผมพามาดูกล่องนี้ก่อน ไม่คิดว่ามันจะออกมานะ ทุกคนดูหีบการันตีนะครับ คือผมสุ่มไปหนึ่งครั้งวันนี้ 200 รูบี้ จากก่อนที่ผมสุ่มไป 5,000 บี้ คลิปก่อนหน้านี้ก็คือออก 7 ดาวชิ้นเดียวในการสุ่ม 5,000 รูบี้ มันโคตรเกลือเลยสำหรับผมนะ และนี่จะเป็นคลิปที่ผมจะมาให้ทุกคนดูว่าที่ผมสุ่มไปหนึ่งครั้งวันนี้ก็คือ 200 รูบี้ ผมได้อะไร ทุกคนมาดู เห็นชิ้นนี้ไหมครับ ผมสุ่มไป 200 รูบี้เมื่อเช้าเนี่ย มันออกชิ้นนี้เว้ย คือแบบ ฮะ มาจริงด้วย ถ้าใครไม่เคยมีรถแน่นอนจะไม่ค่อยรู้สึกแบบผมนะครับ แต่ว่าไอดีเนี่ยมันเพิ่งมีเกียร์โดนแน่นอนเว้ย ผม โอ้ ดีใจอยู่ครับเมื่อเช้าเนี่ย ยังดีที่ชิ้นนี้ออกเป็นเกียร์ใหม่ด้วย สายไหวพริบด้วย คือแบบ โอ้ 200 รูบี้ โคตรโชคดีเมื่อเช้าเนี่ย เกียร์ปัจจุบันของผมตอนนี้ ทุกคนดูนะครับ ก็ยังไม่สุดพออะ ยังยืนอยู่เพชร 1 อยู่ เป้าหมายผม 5,000 รูบี้อะ ผมอยากได้เกียร์โดนแน่นอนสักสามชิ้น คือไม่ขอเกียร์อย่างอื่นเลยตอนนั้น แต่มันได้ช่องกลางมาสองชิ้นด้วย แต่ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ คุ้ม ผมว่าคุ้ม ยังไงก็คุ้ม นี่ ชิ้นนี้มา คุ้ม ผมไม่รู้ว่าจะสุ่มต่อหรือเปล่านะครับ ผมขอคิดดูก่อน ภายในเดือนนี้ จริงๆ อะ ตามที่ไอดีผมอะ มันเป็นสายฟรี และอีกอย่างผมก็พูดกับตัวเองไว้ว่าไอดีนี้จะไม่เติมสักบาท คือผมไม่รู้จะทำได้ไหมนะ อ่ะ ทุกคนมาดูนี่ ตอนแรกที่ผมให้ดู มัน 26/35 ใช่ไหม มันเหลือแค่อีก 9 ครั้งอะ 9 ครั้งก็คือ ก็เท่ากับ 1,800 รูบี้ ซึ่งถ้าผมเก็บเดือนนี้ไม่พอแน่นอนครับ ไม่พอแน่นอน ตอนนี้มี 890 รูบี้ เหลืออีกประมาณ 3-4 กี่อาทิตย์วะ ที่ตัดลีกประมาณ 3 อาทิตย์อะ เดี๋ยวผมขอคิดแป๊บนึง วันนี้วันที่ 8 8 15 22 โอ้ เหลือแค่ 3 วีคอะ ที่จะตัดลีก PVP นั่นก็คือผมจะได้รูบี้ 160 รูบี้แค่ 3 ครั้งอะ มันคิดว่าน่าจะไม่พอนะครับ และอีกอย่างนะ กระดาน 5x5 ผมยังไม่แน่ใจว่า GM เขาจะแจกกี่รูบี้นะ ทุกคนเอาใจช่วยผมหน่อยนะ ในใจนี่ก็คิดว่ามันจะไม่พอ แต่ก็ไม่แน่นะ ดูๆ กันไปครับ ภายในเดือนนี้ยังมีเวลา เนี่ยกำหนดการ ไหนล่ะ กระดาน 5x5 เนี่ยรูบี้ ผมไม่รู้ว่า GM เขาแจกกี่รูบี้นะ ถ้าถึง 35 เมื่อไหร่ ผมจะได้เลือกเกียร์หนึ่งชิ้น คุ้มไม่คุ้ม <laughs> อันนี้มันเป็นการสุ่มที่ค่อนข้างเป็นเรื่องที่ผมเพิ่งเคยทำเหมือนกันนะ 5,000 รูบี้เนี่ย ผมไม่เคยเก็บถึงขนาดนี้เลยนะ เอาตามตรง ผมเล่นมา 4-5 ปีเนี่ย ไม่เคยเก็บถึงขนาดนี้ นี่เป็นไอดีแรกที่ผมเก็บเลย ผมจะพามาดูเกียร์ที่ผมใส่ให้ตัวละครในหน้าหลักผมตอนนี้นะครับ มาดูบาล็อกกันก่อน บาล็อกผมก็จะใส่ให้เป็นเกียร์ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีคาถาเวท จันทรา แล้วก็โล่รัศมีจันทรา ส่วนช่องท้ายก็จะเป็นเหล้าโรงเตี๊ยม เชอรี่นาฬิกาปู ออปชั่นก็จะเป็นลดแร่นะครับ ช่องกลาง ส่วนช่องหน้ากับช่องท้ายไม่ใช่ 7 ดาว ไม่มีออปชั่น ยามาโตะ ให้พูดยากอยู่นะ ยามาโตะก็เกียร์ชิ้นนี้ก็ออปชั่นเป็นลดระยะเวลาสร้าง Ranger นะครับ ก็จะมีพลังตีไกล พลังโจมตี อัตราใช้สกิล เฮ้ย พลังชีวิตสิ พูดผิดครับ ช่องกลางก็รองเท้าธรรมดาครับ ช่องท้ายก็จะเป็นสร้อยชาแมนคิง ที่มาตอนโคโลโบชาแมนคิงครับ ผมได้สร้อยนี้มา <laughs> ถือว่าดีอยู่นะครับเนี่ย คือเกียร์ชิ้นเนี้ยที่มันเป็นธาตุน้ำ หลบต้านสกิล อัตรา เฮ้ย ค่าใช้จ่ายแร่เนี่ยคือมาน้อยมากนะครับ เกียร์ธาตุน้ำมาน้อยมาก <laughs> เท่าที่ผมดูนะ ต่อไปก็จะเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญยามางิไทจิ ไทจิก็เกียร์ทั่วๆไปครับ ก็จะมีลดแร่ 18% ช่องหน้ากับช่องท้ายก็เกียร์คริสต์มาสครับ ถ้าใครยังไม่มีเก็บรูบี้ตอนนี้ยังทันนะครับ ไปสุ่มเกียร์คริสต์มาส เนี่ย เกียร์ชิ้นนี้โคตรดีเลยกับกระดิ่งเนี่ย ส่วนต่อไป รีวาย รีวายก็เกียร์ก็ค่อนข้างเต็ม ค่อนข้างแน่นอยู่นะ เกียร์ชิ้นนี้เป็นโคโลโบดันมาจิ เนี่ยผมก็ได้ประมาณนี้แหละ เกียร์ชิ้นนี้ใส่ให้ตัวบินน่าจะดีมากเลย เฮ้ย ผมมีตัวบินอยู่นี่หว่า เอาเป็นว่าอนาคตแล้วกัน ค่อยจัดเรื่องทีมใหม่อีกครั้ง ช่องกลางก็จะเป็นออปชั่นระยะเวลาสร้าง Ranger ใหม่นะครับ 17% ช่องท้ายก็จะเป็นหมวกลีโอนาร์ดนะครับ ออปชั่นก็จะเป็นลดแร่นะครับ 18% ค่าเกียร์ชิ้นนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เกียร์ชิ้นนี้ไม่หายจากตู้นะครับ มันยังอยู่ในตู้ ถ้าใครสุ่มก็ลุ้นได้นะครับ เกียร์ชิ้นนี้มันออกทุกตู้เลย ไม่ว่าจะเป็นโคโลโบหรือว่ากิจกรรมอะไร เกียร์ชิ้นนี้ยังอยู่ในตู้นั้นครับ ต่อไป สลีสเลด เชลลี่สเลด โอ้ย พูดผิด ก็จะเป็น ออปชั่นก็จะเป็นลดแร่ 18% เกียร์ช่องหน้ากับช่องท้ายก็เป็นเกียร์คริสต์มาสครับ ไม่มีอะไรมาก เมกุมิน นี่เมกุมิน ไฮไลท์เลย ตัวนี้ ดาเมจอย่างหนัก ทุกคนดูดาเมจนะครับ 10 ล้านเนี่ย <laughs> มาดูเกียร์ที่ผมใส่ให้ ก็จะเป็นเกียร์ครีมลีโอนาร์ดนะครับ พลังเวท พลังโจมตี ต้านสกิล ออปชั่นก็จะเป็นพลังเวทเสริมอีก 360 ขาดอยู่อีก 40% ก็จะแม็ก เดี๋ยวผมจะพยายามรีให้ได้ แต่ว่าแค่นี้ก็แรงอยู่นะ เมกุมิน ส่วนช่องกลางก็จะเป็นโล่รัศมีจันทรา เกียร์ชิ้นนี้ก็ได้จากการันตีนะครับ ออปชั่นจะเป็นลดแร่ 17% ค่าเกียร์ก็มีอัตราการใช้ เอ้ย ค่าใช้จ่ายแร่ 30% พลังชีวิต อัตราการหลบสกิล นะฮะ เกียร์ชิ้นนี้ก็ดีมากๆ เลยครับ ใส่ให้สายไหวพริบเนี่ย โหด ช่องท้ายก็จะเป็นผ้าพันคอ 10.5 ปี ก็เป็นเกียร์ที่เพิ่งแจกใหม่ๆ สดๆ นะครับ เอาเหรียญตรานายอำเภอไปแลก เกียร์ชิ้นนี้น่าจะได้ทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมไปแลกกันเอานะครับ มีค่าใช้จ่ายแร่ ความแม่นยำสกิล ต้านสกิล ผมขอเอาค่าแค่นี้แหละ ใส่ให้เมกุมิน ส่วนออปชั่นไม่ตรงสาย ผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรหรอกครับ มีแค่ต้านสกิลกับลดแร่ผมก็พอแล้ว เนี่ย หลบสกิลผมเอาอยู่ช่องกลาง ไมกี้ ไมกี้ก็จะเป็นคทาของล็อกซี่ ออปชั่นก็จะเป็นลดระยะเวลาสร้างเรนเจอร์ ช่องกลางก็จะเป็นเกียร์ของลีโอนาร์ดนั่นแหละครับ ก็พลังชีวิต หลบ ต้านสกิล ออปชั่นผมก็จะเป็นค่าใช้จ่ายการผลิตแร่ 17% และอีก 1% ก็จะแม็กนะครับ ค่าใช้จ่ายแร่ของออปชั่น ช่องท้ายก็จะเป็นเกียร์กระดิ่งนะครับ ค่าใช้จ่ายแร่ 30% นี่แหละครับ ส่วนสำคัญของเกียร์กระดิ่งก็คือค่าใช้จ่ายแร่ ต่อมาก็หลบสกิล ใช้สกิลนะครับ ถ้าใครรู้ว่าเกียร์ชิ้นเนี่ยเขาจะเน้นมาที่ลดแร่เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยครับ รอนะครับ เกียร์ชิ้นนี้จะมาในกิจกรรมคริสต์มาส นั่นก็คือเดือนธันวาครับ เนี่ย ใหม่ๆ สดๆ ผมใส่ให้โคนี่ สล็อต เกียร์ชิ้นนี้ โอ้ ผมชอบมากเลย วันนี้ 200 รูบี้ออกได้ไงเนี่ย คือ เอ้ย ผมขอพูดก่อนเนาะ นอกเรื่องก่อนนะครับ ตอนนั้นอ่ะ ผมคิดว่ายังไงมันก็มาขนาดนี้แล้ว ลองสุ่มไปสักอีก 800 รูบี้ดีไหม ผมก็สุ่มครั้งแรกไป กด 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 แล้วเกียร์ชิ้นนี้ก็ปรากฏมาครับ <laughs> คือหลังจากนั้นผมก็ไม่สุ่มอีกเลย เสียดายอย่างเดียวผมไม่ได้แคป ผมไม่ได้อัดวิดีโอไว้ตอนนั้น คือมันเป็นความรู้สึกที่ ฮะ มาจริงเหรอเนี่ย ผมอยากได้ชิ้นนี้มานานแล้ว ในที่สุดก็ได้สักที เอาเป็นว่าคุ้มอยู่ครับ โอเค ต่อไป เฮ้ย ลืมรีวิว ออปชันก็จะเป็นลดระยะเวลาสร้างเรนเจอร์นะครับ เกียร์ชิ้นนี้ก็พื้นฐานของเกียร์ทั่วๆ ไปเลยครับ ที่มีเกียร์โดนแน่นอน ก็จะมีพลังโจมตีรวม ระยะเวลาสร้างเรนเจอร์ อัตราโจมตีโดนแน่นอนของทักษะ ส่วนสกิลเสริม อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ใส่ให้ตรงสายหรอกนะครับ เพราะว่าตอนนี้พยายามให้สล็อตอะสตันแม่นๆ ก่อน เดี๋ยวอนาคตค่อยว่ากันใหม่ <laughs> เพราะว่าสล็อตตอนนี้ก็คือเริ่มกลับมาใช้ดีอีกครั้งละ ช่องกลางก็จะเป็นต้านสกิลนะครับ ออปชันที่ผมใส่ ก็คือมันจะเกือบบาลานซ์กันเลย ส่วนช่องท้ายก็จะเป็นค่าใช้จ่ายแร่นะครับ ออปชัน เกียร์ชิ้นนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายการผลิตแร่ อัตราความแม่นยำของทักษะ อัตราการหลบทักษะ ที่ผมใส่ออปชันเกียร์ชุดสูทลีโอนาร์ดเนี่ยเป็นต้านสกิล ก็เพราะว่าให้มันค่อนข้างสมดุลกัน ทุกคนดูอัตราการหลบสกิลกับอัตราการต้านสกิลนะครับ มันน่าจะถึง 100% ได้อะ เฮ้ย ผมลืมล็อกเกียร์ชิ้นนี้ได้ไง ตัวสุดท้ายก็จะเป็นหมากรุกครับ หมากรุกก็ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือรองเท้าค่าทอง แล้วก็คาถาเวทคริสต์มาส กระดิ่ง เฮ้ย ผมไม่ล็อกเกียร์ได้ไงเนี่ย เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่ล็อกทุกอันเลยวะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน อ๋อ น่าจะลืมล็อกแหละ โอเค ก็ไอดีหลักผมเองนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปผมจะพามาดูตอนตี PVP กับคนอื่นก่อนนะครับ ที่ผมใส่เกียร์โดนแน่นอนให้สล็อตเนี่ย คลิปนี้เราจะมาเน้นสล็อตเป็นตัวแรกนะครับ เพราะว่าผมได้เกียร์ชิ้นใหม่มา เราจะมาดูว่าจะแม่นเหมือนกับค่าเกียร์ชิ้นนี้ไหม โอเค โดนแน่นอน ถ้าให้สล็อตใส่เนี่ยก็คือสตัน 12 วิอ่ะ ดูทีมนี้ก่อนเลยครับ ไปช้าๆนะครับ ดูนะครับ ผมจะปล่อยสล็อตออกมา ทุกคนพยายามสังเกตฝ่ายตรงข้ามนะครับ มันจะเป็นรูปหยักๆขึ้นมา 3 หยักแล้วก็หมุนหมุนหมุนรอบๆอะ นี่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  เราดูไปเรื่อยๆนะครับ รอดู รอดู นี่ เฮ้ย โดนอะไรอ่ะ กลุ่มนี้โดนอะไร ทำไมไม่เขย่าเลย <laughs> ทุกคนดู เอาใหม่ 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 อาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ เนี่ย ทุกคนดูจังหวะนี้แหละ ดู ดูตู้สล็อต นี่แน่ นี่นี่นี่ทุกคน ดู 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 นี่หมุนติ้วติ้วติ้ว เอ้ย มันเป็นสามจุดสิ เฮ้ย ถือว่าสุดยอดอยู่นะ ใส่ให้สล็อตเนี่ย นี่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  โอ้โห โดนทั้งแผง ผมชอบแบบนี้แหละ บาล็อกกับเมกุมินก็เป็นดาเมจหลักในทีมผมเลย นี่ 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 โอเค โอ้โห ทุกคนดู สล็อตนี่สตันแม่นมาก <laughs> สตันแม่นมากครับ โอ้ย เสียงเพี้ยนไปแล้ว <laughs> โอเค ผมให้ดูอีกทีมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มันยาวไป <laughs> ให้ดูล่าสุดแล้วกัน ทีมนี้ มาดูนะครับ โฟกัสไปที่สล็อตนะครับ เพราะว่าตัวสล็อตผมใส่เกียร์โดนแน่นอนชิ้นใหม่ให้ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ตอนรีเพลย์ย้อนหลังอะ เอฟเฟกต์สกิลบางอย่างมันก็หายไปด้วยอะ มันไม่เหมือนตอนเล่นสดๆตอนนั้น แต่ก็ยังพอรู้ได้ว่ามันโดนสตันของโคนี่สล็อต โอเคครับ มาดูกันดีกว่า ไม่รู้จะเห็นชัดไหมนะ นี่นี่นี่โดนสตันละ นี่เนี่ยโดน ดูบาวอนุบิสนะครับ พายุกัดกลับแล้ว เนี่ยเห็นไหมทุกคนดูตัวละครครับมันยังเดินอยู่ ทั้งๆที่มันเข้าตำแหน่งแล้วนะ นี่แหละทำให้การเล่น replay มันดูแบบไม่ 100% อ่ะ คือมันเป็นการเล่นย้อนหลังที่ไม่ครบเครื่องอ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็มาดูเกียร์ชิ้นใหม่แล้วกัน เพราะว่าเป็นรูบี้200ที่ผมคาดหวังมากตอนเช้า แต่ก็ได้มาจริงๆนะครับ ถือว่าโชคดีนะครับ ต่อไปนี้ก็คือมาลุ้นกันว่าผมจะเอาถึงการันตีเลือกเกียร์หรือเปล่านะครับ 7,000 รูบี้ ไว้ติดตามคลิปหน้านะครับ ผมจะพยายามทยอยทำคลิปของ ID หลักลงเรื่อยๆ ภายในระยะเวลาเดือนนี้อ่ะ <sighs> โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ